เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักที่เคารพที่เชิญสายตาท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันดูคู่นี้เป็นการชิงชนะเรือศึกภายในเรือพื้นบ้านไม่เกิน5 ฝีพายในนอกทีมงานจากกองช่างจากกองช่างเทศบาลของรับรองของพี่น้องชาวพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเจอกับชุมชนเวหาลาวต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างต่างคนต่างบนต่างคนต่างไม่ต่างคนต่างขยี้ต่างคนต่างต่างคนต่างยุ่งก็ไม่ท้องไม่ได้เอาไม่เห็นแล้วลูกสาลพา ที่ว่าใครจะคว้าแชมป์เป็นเรื่องกองช่างหรือว่าเวหาลาวสองยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเอาเลยออกน้ำแดงร่องน้ำแดงกองช่างกองช่างเอา
เอาเลยก่อนไว้ก่อนใช้ดอกการหนีกันตอนนี้เรา ตามไม่ลงเวลาจีแล้วจะทันไม่ทันเวลาเราจะทันไม่ทัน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 เข้า เส้นเข้า เอ้ย ถูกใจ ปรบมือ
ผลการตัดสินเรือร่องน้ำแดงกองช่างหนึ่งเป็นฝ่ายชนะไปนิด
เดียว เสียงปรบมือฝั่งอนุนครับ เอาละครับกองช่าง ลงไปแล้ว
เหรอ
จะมีสามเที่ยวหรือเปล่า ผมว่าเวลาน่าจะเอาได้ในเรื่องน้ำแดง แต่กองช่างบอกเฮ้ยใหญ่เหนื่อยซ้ำเว้ย
บอกว่าออกมาแล้วออกมาจริงๆด้วยครับพี่น้องท่านผู้ชมครับมาชมการแข่งขันเรือศึกภายในคู่ชิงชนะเลิศดูที่ว่าใครจะได้ 5,000 กับ 4,000 ในนามว่าเวหาลาวตอนอยู่รอบนั้นมาเจอกับกองช่างเอาแล้วดูในสายตานี้เวหาลาวเริ่มจะพาไหนใจขึ้นมาออกช่างกองช่างไม่ยอมไม่ยอมไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับกองเอ๋ยกองช่าง
เอาเลยงานนี้กูว่ามีสามเที่ยวเลยว่าแล้วเวหาเราเราน้ำแดงกับด้านนี้กองช่างตอนนี้เริ่มออกแอบเปิดมาเริ่มหมดแล้วเลยว่าแล้วเวหาเรางานนี้มีสามเที่ยวในรอบที่จะได้เลิกเวเราหนี เวเราหนี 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 เวเรา เข้าเส้น ชัย พี่น้องงานเข้าถูกใจปรบมือ
ผลการตัดสินครับแดงครับเวหาลาวสองเป็นฝ่ายชนะครับ อาจารย์ฉลากน้ำสาม
พี่รอด20ตะกี้เนี่ยแววแววแวว
ให้มาจับฉลากโดยฝาชูชีพสั่งจับฉลากให้เร็วที่สุด
แวว ขอเคลียร์ก่อนมาจับฉลาก แววขอเคลียร์ เข้าใจแววแม่งใจเย็นเลยแววตกใจเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวที่ใจเย็น กูจะคุยเรื่องเงินกัน20เนี่ย
ก็ยังไม่ได้วางนะ
เอา
ประกบไม่ได้ประกบก็ต้องถือว่ายกเลิก
เอาไม่เห็นพูดตอนวางเลยเรา
ก็บอกแล้วคุยกันเราประกบกันเลย
เอาเลยไอ้คนอื่นผมยังไม่เห็นเขาวางเลยนะ
คนอื่นก็อื่นนี่ก็เราอะ
20ก็เอานะอาจารย์
ก็20เอาก็เอา
เอาขาดใจไม่ให้ขาดใจ
ไม่ได้ประกบเงินมาเอาไงนะ
โอ้ยพี่น้อง แม่เล่นกัน20ก็เอาอะได้ลูกชิ้นตั้ง2 ไม้ครึ่ง
จะมาเอาอะไรกี้น้องนีแบ่ง20ยังไม่ให้เลย
ไอ้แววงง
น้องนีแบ่ง200ยังไม่ให้เลย
ใครชนะได้5,000 บาทใครได้อันดับ2 4,000 บาทต่างคนต่างหนีต่างคนต่างต่างคนต่างคนต่างไม่สุดท้ายได้รวมกันของพี่น้องชาวของรับกอดคอมาแล้ว
มาแล้วไม่มีเที่ยวที่สี่แน่นอนเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างเก่งจนว่าเวลาเราร่องน้ำแดงอัพโตชันก็บอกว่าไม่ยอมเรื่องการภายหรือว่าเรา
ไปกับกองช่างแล้ว
เอาแล้วกองช่างว่าอย่างไรว่าเราก็แย่ต่างคนต่างแย่ต่างคนต่างป้อแป้หนีไม่ได้ไหลเวลาก็แย่กองช่างจีมากองช่างสามปีมากองช่างว่าอย่างไรว่าเราก็เริ่มแย่แล้วคนละมังสองมังเองมังข้ามังเองมังข้ามังแล้วก็กระโดดวนเข้า เส้นชัย
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า เวหาราวครับ เป็นฝ่ายชนะแล้วก็ได้ รางวัลชนะเรือ
เวลาเรียกกองช่างได้อันดับที่สองนะ